แต่ต่อติม
อยู่
โพนมโพนมโพนม
นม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 เฮ้ยอย่าไปอย่าสวนเลยมาดิแป๊บแมนนั่นแหละตามอยู่ยิงดิ ไม่หลุด แบทแมนนี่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 เข้าแล้วเข้าแล้ว
แบทแมนโดนกูชน
สวยแหละฮอลำเดียวปะ
รถมันเร็วมากเลย
โอ้ยแต่รถมันเร็วอ่ะตั้ม
กลับไปตาม
พี่อยู่
เร็วจัดเลย เอาไปแล้ว
กลับไปทางหน้าโรงพยาบาลแล้ว
เขียวก็ติด
ใช่ครับพี่ใช่ใช่
ตามอยู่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 
จะเทบอกนะจะเทบอกนะจะเทบอกนะ
ชนอยู่ชนอยู่
หลอดเต็มนะ
มันยางแตก
เฮ้ย
กูบังแบทแมนให้อยู่
ชนชนชนรถตลอด
มาเทโพนมหน่อยมาเทโพนมหน่อย
กำลังไปกำลังไป
หน้าแดงนะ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 ยังคุมรถไม่ได้นะตอนนี้
ฟังกูรถแบทแมนนะ
เอาแบทแมนนะเอาแบทแมนนะเน้นแบทแมน
อยู่ไฮเวย์อยู่ไฮเวย์หน้าคุก
ชนให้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 แล้วชนให้แล้ว
สวยสวย
สวยสวยสวย
ที่ไหนนะ
ขอรถจอดรอหน้าคุก
โฮมโปโฮมโปหน้าโฮมโปไฮเวย์หน้าโฮมโป
วิชั่นดำนี้เปล่า
ขอรถจอดรอหน้าคุกรถใครว่างบ้างรถใครว่างบ้างจอดรอหน้าคุกหน่อย
ศพอยู่จีบี
อยู่ตรงไหนผมอยู่ตรงหน้าอุโมงค์อ่ะ
โฮมโปโฮมโปอยู่หน้าโฮมโปตอนเนี้ย
ไปที่
โฮมโปไปทางหน้าคุกโฮมโปไปทางหน้าคุก
เอาเลย
ดำหรือเปล่า
แบทแมนแบทแมน
ใช่นะพังนะ
มาดิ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 
โฮมโปเพื่อน
เจอกันหน่อย
ควันตู้อยู่ควันตู้
ออกไปไล่ผู้ดิ
ปล่อยเลยที่ปล่อยเลย มันยางแตกมันไล่
ตรงวงแดงป่ะตรงวงแดงป่ะ
สวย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 
คน
เทศ อุ้มอะไรก็ได้ครับปลดล็อกมือแล้วอุ้มผมดีกว่า
คนอุ้มอยู่นี่คนอุ้มอยู่นี่คนอุ้ม
ตัวมันเดินเองครับ
ใช่ไหม
เออไม่รู้
คนอุ้มอยู่พี่ทอง เนี่ยยางแตก
ผมโดนครับผมโดนครับยางผมแตก
ขโมยรถหน่วยงานด้วยนะครับส่งอุ้มห่อนะครับ
ไม่เกิดขึ้น
ไม่หรอกถ้าผิดแล้วยอมรับมันจบไปแล้วผมไม่พูดอะไรเยอะอยู่แล้วคนอย่างผมนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ตัวครับ
หมออันนี้อ่ะ
ยูทำไหม
เราละ
อะไรอะ อะไรวะ อะไรนี่
จะมีขโมยรถหน่วยงานกับอุ้มห่อนะครับ
ครับเจลเลยครับปรับเลยครับเท่าไหร่ก็ปรับเลยครับ
มีอุ้มห่อแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
ถึงแก่ชีวิตเหรอ
เออใช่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 เข้ามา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 
ผมไปทำไลฟ์ตอนไหนครับ
เข้ามาเข้ามา
ไอ้คนตัวค่ะ
ผมไปต่อยผมไปเตะอะไรคุณตำรวจเหรอครับ
อุ้มห่อนะครับ แล้วก็ทำลายร่างกายไม่ถึงแก่ชีวิตนะครับ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับร่างกาย
ในเหมือนพี่ชายยิงหรือเปล่า
ไม่ได้ยิงครับ
ไม่ยิง
ไม่มี
มีคนโดน
ไม่คนอื่นยิงคนอื่นยิงหรือเปล่าคนในแก๊งผมอะ คนอื่นยิงไอ้เหี้ยกูเนี่ยเป็นคนยิงไอ้สัตว์ เหี้ย
สิ่งแดงได้สิ่งแดงได้สิ่งแดงได้ มึงตัว
หลังเข้าหลังเข้าน้องหลังเข้าหลังเข้าเอามันเอามัน
ล้มพอดีเฮียไปไหนจะไปไหนสัตว์ควย
มาดิ
จะไปไหนเฮีย
มือปืนมือปืนมือปืน โอ้ยมือปืนมือปืนมือปืนเป็นมือไม้แล้วโอ้ย
มึงไปไหนเฮีย
จะไปไหน
ไปไหนเฮีย
จะไปไหน
ไปไหนเฮีย
จะไปไหน
ไปไหนสัตว์ไอ้ควย
ไปไหนไอ้สัตว์ฮะ
ไม่ได้ยิงกันแล้ว ไอ้ซ้ำไปด้วยอ่ะ
พี่สวยสวย
ทำไมมันไม่เข้าไม่เข้าตัว
โอ้ยหวานหวานช่ำอย่างนี้หวานช่ำ
หวานมาหวานมาอุ้ยอุ้ยมีข้าว
เฮ้ยมันตรงกลางตรงกลางเห็นว่าตรงกลาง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 
ก่อน
อุ้ยใหม่ก้อนชีส
อร่อย
ไอ้เหี้ย
ขออยากกินข้าว
โอ้
กล่องซ่วมกล่องซ่วม10 กล่องอ่ะอุ้ยโทรศัพท์
ไอ้เหี้ยนี่โง่เลย
ไอ้นี่คนเยอะ
คิดเลยมั้งว่ามันจะโดนปล้นไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยไอ้ควาย
เกิดมาไม่เคยพบเคยเจอ
เหี้ยสะถุนเหี้ยควายไอ้ควาย
เฮ้ยมึงดึงมึงดึงมึงดึงไปหน่อยมึงดึงไปหน่อยของอ่ะของดึงไปหน่อยดึงไปหน่อยเดี๋ยวมึงพูด
ได้ข้าวกี่จานนะพี่
มึงจะแหกปากเฮียอะไรวะให้เด็กเฮีย มึงจะแหกปากทำเฮียอะไรไอ้เฮียขยะแหละมาทำไมไอ้เด็กเฮีย ไอ้เด็กเฮียเดี๋ยวเหลือหอยควายเฮียจนไอ้เด็กเฮียเดี๋ยวเหลือหอยควายมาก็แพ้สัตว์มาทำเฮียอะไรมาแพ้ควายเฮียกระจอกไอ้เฮียแกกระจอกโง่ง่อยไอ้เด็กเฮียเฮียเด็กใต้ตีนไอ้สัตว์แล้วมามึงยังแพ้อยู่เลยควายเดี๋ยวกูอยู่เลยเด็กเฮียสกอร์มึงยังแพ้อยู่เลยโง่ไอ้เฮียโง่ไอ้ควายนี่กูบอกให้นะไอ้เฮียเกาะไอ้เฮียปลิงไอ้สัตว์กูด่ามึงไอ้เฮียปลิงไงร้องเด้ร้องเด้เฮียปลิงร้องเด้สัตว์เฮียปลิงเกาะควายเฮียดอกเฮียเกาะควายเฮียกูด่าฟรีร้องเด้ไอ้เด็กเฮียไอ้เด็กเหลือคอไอ้ควายเฮียจนกูด่ามึงว่ามึงจนไงเฮียสำเนียงตัวเองว่าเฮียจนไอ้ควายใครก็จะเอามึงเฮียแล้วบ้ามึงจะไปแถวมึงเดินตามตูดกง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 กอยู่เลยไอ้เด็กเฮีย นี่ลำคุยอะไรใส่เด็กเฮียเฮ้ยเฮียไม่ใส่เด็กเฮียกูด่ามึงอย่าร้องนี่มึงร้องทำไมเฮ้ยมึงร้องทำไมเด็กเฮียโดนกูด่านั่งร้องไห้มึงนั่งร้องไห้เราไม่ได้เหรอเราไม่ได้เหรอกูด่าโดนจี้ปมเราไม่ได้เหรอไอ้เด็กเฮียเล่นที่ไหนก็แพ้ควายทุเรศไอ้เด็กเฮียเล่นที่ไหนก็แพ้แก๊งขี้แพ้ไอ้สัตว์รวมไอ้นี่แก๊งรวมตัวคนขี้แพ้มาครับไอ้เด็กเฮีย ไอ้เหี้ยรวมตัวคนขี้แพ้ไอ้สัตว์เล่นที่ไหนก็แพ้ควายใครจะเอามึงไอ้เด็กเฮียควายไอ้เฮียเด็กกอบอไอ้เด็กเฮียใครจะเอามึงไอ้เฮียเฮียเสี่ยวไอ้ควายกูด่ามึงร้องเด้มึงเกลียดร้องเด้ไอ้เด็กเฮียหวายทำทรงไอ้เฮียจะตีไอ้เฮียเดี๋ยวพอตีเขาจริงร้องไม่ได้รับไม่ได้ไอ้เด็กเฮีย เฮ้ยอะไรควายเดี๋ยวกูด่าไอ้ควายนั่งแกล้งบ้าเหรอมึงไอ้สัตว์เดี๋ยวกูด่านั่งแกล้งบ้าเหรอไอ้เฮียเกาะไอ้เฮียปลิงไอ้สัตว์กูด่ามึงร้องเด้เฮียเปง ร้องได้ดูเลือดป่ะดูเลือดป่ะดูเลือดป่ะไอ้เหี้ยใครก็จะเอามึงไอ้สัตว์กากก็กากไอ้เด็กเหี้ยไอ้ควายลำบากเลยกูตบเลยสัตว์สกอร์ฟรีๆก็ได้ป่ะสกอร์20ชิวๆไอ้เหี้ยอุ้มกูถึง 10K แล้วยังชิวๆไอ้ควายไอ้เด็กเหี้ยชิวป่ะร้องเด็กโดนกูด่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนั่งกำหมัดไอ้ควายไอ้เด็กเหี้ยนั่งกำหมัดไอ้เด็กเหี้ยอะไรอะไรทิ้งทำไมอุ้มต่อเด็กสัตว์ไอ้เด็กเหลือขอไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยจนสภาพมึงยังจนอยู่เลยไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยจนจัดไอ้สัตว์กูด่าฟรีไอ้เด็กเหี้ยเหี้ยหมาวัดร้องทำเหี้ยอะไรกูด่ามึงร้องเด็ มึงเกลียดร้องเด็กเด็กเหี้ยเด็กเหลือขอมึงร้องเด็กสัตว์มึงร้องเด็กเด็กเหี้ยมึงคุยอะไรสัตว์กูตีลูกหน้ามึงไอ้เด็กเหี้ยคุยอะไรมึงอะไรอะไรด่าแค่นี้มือสัตว์กูด่ารับไม่ได้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยด่ารับไม่ได้ไอ้สัตว์วายนั่งซิมจุ๊บไอ้เด็กเหี้ยนั่งซิมจุ๊บเดี๋ยวกูด่านั่งซิมจุ๊บไอ้ควายเด็กเหี้ยเราไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยเราไม่ได้เดี๋ยวกูด่านั่งด่าคำเดิมไม่มีคำใหม่ไอ้เด็กเหี้ยคำพูดยังก๊อปอยู่เลยควายควายอะไรอะไรเหี้ยจนเหี้ยอะไรลำพังรถมึงยังเช่าอยู่เลยควายไอ้เด็กเหี้ยควายลำพังมึงยังเช่ารถอยู่เลยสัตว์ขับรถยังขับไม่เป็นเลยโง่ไอ้ควายอะไรร้อนดิสัตว์ร้อนดิเดี๋ยวกูด่าร้อนดิสัตว์กูนั่งด่ามึงสี่ห้าตัวไอ้เด็กเหี้ยด่ากูอะไรด่าอะไรสี่ห้าตัวลุงด่ากูด่ากูไม่เข้าไอ้ควายกูด่ามึงสี่ห้าตัวไอ้เหี้ยยืนมึนเลยเด็กเหี้ยนั่งยืนมึนเลยสัตว์นั่งซิมจูไปควายไอ้ควายนั่งซิมจูไปเด็กเหี้ยเดี๋ยวกูด่านั่งซิมจูไปสัตว์สภาพมึงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกาะไอ้สัตว์เหี้ยแมงดากูด่ามึงเหี้ยแมงดาไอ้สัตว์เกาะผู้หญิงแดกมึงเนี่ยแก๊งมึงไอ้สัตว์วายไอ้เหี้ยเกาะผู้หญิงแดกไอ้ทุเรศไอ้เด็กเหี้ยเดี๋ยวกูด่าแล้วไม่ได้ไอ้ควายนั่งเกาะผู้หญิงแดกกูด่ามึงอะโดนจี้ปมเหรอสัตว์นั่งร้อนเหรอจี้ใจดำเลยเด็กเหี้ยนั่งร้องไห้ไอ้ควายเดี๋ยวกูด่าจี้ใจดำไอ้สัตว์เหี้ยกูคุยอะไรเด็กเหี้ยเดี๋ยวกูตีรูปหน้ามึงไอ้สัตว์เดี๋ยวกูขอตีกูว่าผ้าบาปมึงได้ไรเด็กเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใต้ตีนไอ้สัตว์เหี้ยขี้แพ้ ไอ้ควายมากี่คนกี่คนก็แพ้เด็กเหี้ยรับไม่ได้เลยสัตว์รับได้ป่ะไอ้ควายรับไม่ได้เลยขี้แพ้รับไม่ได้เลยสัตว์มึงโดนกูต่ออะไรบ้างไม่ต้องร้องไอ้ควายมึงไม่ต้องร้องเลยเด็กเหี้ยนั่งซึมจุ๊บไอ้ควายนั่งร้องไห้ดิเฮ้ยทำเสียงร้องไห้กูดูหน่อยดิเร็ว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 ทำเสียงร้องไห้ดูหน่อยเร็วเร็วเร็วทำเสียงร้องไห้กูดูหน่อยเร็วทำเสียงร้องไห้ดูหน่อยได้ป่ะทำเสียงร้องไห้ดูหน่อยดิเหี้ยเร็วเร็วทำเสียงร้องไห้ดูหน่อยได้ป่ะไอ้ควายเด็กเหี้ยทำเสียงร้องไห้กูดูหน่อยได้ป่ะไอ้เหี้ยแมงดาไอ้เหี้ยกล่องหินแดกไอ้ควายไอ้เด็กเหี้ยเหี้ยจนเหี้ยมันคุยอะไรใส่เด็กเหี้ยพูดต่อดิพูดต่อดิพูดต่อดิเด็กเหี้ยพูดต่อดิมึงพูดต่อดิเหี้ยเด็กเหลือขอเหี้ยไอ้เหี้ยปลิงไอ้สัตว์มึงพูดต่อดิสัตว์พูดต่อดิถ้าสุดจุดคุยอะไรเงี้ยมึงเหี้ยอะไรสัตว์มึงพูดต่อดิมึงเหี้ยทำไมไอ้เด็กเหี้ยควายตอนแรกด่าสี่ห้าตัวไอ้สัตว์ยังเงียบเลยควายไอ้เด็กเหี้ยเงียบคุยอะไรสัตว์เหี้ยกระจอกเฮ้ยเหี้ยใหม่เฮ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยใหม่ด่ากูเปล่าไอ้สัตว์เสี่ยวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสี่ยวด่ากูเปล่ามึงอะตัวเสี่ยวเลยควายเหี้ยแมงดาอะไรอะไรอะไรขำกบเกลือนโดนกูด่านั่งขำกบเกลือนไอ้เหี้ยนั่งขำกบเกลือนโดนกูด่ารับไม่ได้จี้ปมเหรอจี้ปมเหรอจี้ปมเหรอไอ้สัตว์จี้ปมเหรอเหี้ยแมงดาจี้ปมเหรอไอ้สัตว์วายนั่งจี้ปมไปเด็กเหี้ยโดนใจดำดิจิตใจดำอ่ะโดนจิตใจดำป่ะลอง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 ป่ะไอ้เหี้ยแตกลองป่ะไอ้เหี้ยแตกลองป่ะไอ้เหี้ยแตก ไอ้เหี้ยแตกลองป่ะไอ้เหี้ยแตกเฮ้ยลองป่ะไอ้แตกไอ้แตก อะไรร้อนร้อนร้อนหัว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 ร้อนแล้วหัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว หัวร้อนแล้วเหี้ยแตกร้องไห้แล้วเหรอเฮ้ยไอ้แตกไอ้แตกไอ้แตกร้อนแล้วเหรอแตกอุ้ยอุ้ยวายวายโดนปัดหัวร้อนแล้ววายวายหัวร้อนแล้วไอ้แตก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 อุ้ยด่าคำเดียวด่าคำว่าแตกหัวร้อนเฉยเลยหัวร้อนเฉยเลยดูดิหัวร้อนเฉยเลยครับไอ้เหี้ยด่านิดเดียวร้องไห้เฉยเลยไอ้ควายเหี้ยแตก
ไอเด็กเหี้ย
เหี้ยไอเด็กกระจอก
ไอเด็กเหี้ย
ไอเด็กเหี้ยไอเด็กกระจอก
ไอเด็กเหี้ย
เจ้าเด้อมาได้ก็เด้อมาได้ก็เด้อมาได้ก็ชื่อมาได้ก็
ขอพูดได้ ใช่ป่ะหรอปะ ศีลขอพูด
ชุบชุบชุบ
ใคร ใคร
กูนี่ไง
โอเค